ละครสั้น ตอน โดนหลอกไปขายตัว เอ๋เป็นสาวต่างจังหวัด ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีนัก จึงทำให้เธอไม่สามารถเรียนต่อในระดับมหาลัยได้ ค่าแรงของคนที่เรียนจบแค่ระดับมัธยมนั้น แทบไม่พอค่าใช้จ่าย ทั้งยังติดหนี้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่า ทำให้คนแถวบ้านดูถูกอยู่เสมอ
โอ้โห ใช้มือถือรุ่นปลาหัวหมาแตกอยู่อีกเหรอเนี่ย ทนใช้อยู่ได้ยังไง ทำไมไม่ซื้อเครื่องรุ่นใหม่อ่ะ
ก็วันๆฉันทำแต่งาน มีเวลาเล่นมือถือซะที่ไหนล่ะ จะใช้มือถือรุ่นไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ
จริงเหรอ หรือว่าไม่มีปัญญาซื้อมือถือใหม่หรือเปล่า <laughs>
หืม สตอจริงๆ รู้อยู่แล้วว่าบ้านฉันจน ยังจะถามอีก นางนี่มันร้าย นอกจากนี้ เธอยังโดนเจ้าของบ้านทวงค่าเช่าอยู่บ่อยๆ เพราะจ่ายเงินไม่ตรงเวลา หนำซ้ำ เวลาทวงก็มักจะดูถูก และพูดจาต่อหน้าสาธารณชน ทำให้รู้สึกอับอายไปอีก ค่าเช่าอ่ะ เมื่อไหร่จะจ่าย ฉันไม่ได้ทำการกุศลให้คนเช่าบ้านฟรีๆนะ ขอโทษจริงๆค่ะ รออีกสักสองสามวันได้ไหมคะ หนูจะรีบหาเงินมาจ่ายให้ครบให้ได้เลยค่ะ ให้มันจริงเถอะ ค้างค่าเช่าอยู่ได้ทุกเดือน ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายภายในสิ้นเดือนนี้นะ เตรียมตัวย้ายของออกไปอยู่วัดทั้งแม่ทั้งลูกเลย เอยกมือไหว้ขอบคุณ แต่ก็ยังได้ยินเสียงเจ้าของบ้านด่าตามหลัง เฮ้ย เบื่ออีพวกจนๆ เช่าบ้านนี่มีปัญหาเยอะชะมัด ถ้าไม่มีเงินจ่ายตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมาเช่าสิวะ เฮ้ย เกลียดจะเดินมาทวง เอได้แต่แค้นเคืองใจ และท้อใจในชะตาชีวิตของตัวเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง เอได้ยินข่าวคนรู้จักในหมู่บ้าน บอกว่ามีญาติห่างๆของกำนันชื่อแก้ว กำลังจะเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศ มีความต้องการคนงานจำนวนมาก ให้รายได้ดี มีที่พักฟรี เอสนใจมากจึงไปลองสมัครดู แก้วนั้นเป็นหญิงสาวอายุราว สี่สิบถึงห้าสิบ ปี แต่งตัวดูดีมีเครื่องประดับราคาแพงเต็มตัว และพูดจาดูน่าเชื่อถือ
ไปทำงานที่นู่นกับพี่อะนะ รับรองชีวิตที่สุขสบาย อายุน้อยๆอย่างเอเนี่ย ขยันทำงานหน่อยนะ เดือนหนึ่งได้ตั้งสามสี่หมื่นแล้ว ทำงานสักปีสองปีเก็บเงินได้เป็นล้าน ใช้หนี้ได้แบบสบายๆ มีคนมาสมัครกับพี่อะเยอะมาก พี่ไม่อยากจะพูด แต่พี่อะก็ต้องคัดนะนะ จะเอาไปทุกคนก็ไม่ไหวหรอก
แบบนี้หนูจะมีโอกาสเหรอพี่
ก็น่าจะได้นะ รอให้หมดเขตรับสมัครก่อน พี่คัดคนแล้วพี่จะรีบบอกทันทีเลย นานๆทีจะได้มีโอกาสเนาะ เห็นไหม ใครๆเขาก็อยากไปทำงานที่นู่นกันทั้งนั้นแหละ เผลอๆอยู่ไปนานๆ ได้แฟนเป็นคนต่างชาติ อู้ชีวิตมีแต่สุขสบาย อยากจะได้อะไรก็ได้หมด
โอ้โห มันดีขนาดนั้นเลยเหรอพี่ หนูว่ามันแปลกๆนะ ถ้าดีขนาดนี้ ทำไมคนแถวบ้านหนูอ่ะ คนที่เรียนสูงๆ เขาถึงไม่ไปทำงานต่างประเทศกันล่ะ
ก็เพราะเวลาคนเราจะไปทำงานเมืองนอกน่ะ มันมีขั้นตอนในการทำเอกสารแล้วก็เดินเรื่อง ยุ่งยากวุ่นวายไปหมด บางคนขี้เกียจจะทำเรื่อง ทำไม่เป็นบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง ไม่อยากจะจากบ้านเกิดบ้าง อีกอย่างน่ะ คนจบสูงไง เขาอะสบายอยู่แล้ว อยู่ที่ไทยเงินก็ได้เยอะ ทำงานก็ดี เฮ้ย เขาจะไปขวนขวายอยู่ต่างประเทศทำไมล่ะ จริงไหม
ก็จริงนะคะ มีแต่หนูนี่แหละ ทำงานค่าแรงก็น้อย ว่าแต่เรื่องเอกสารของหนูเนี่ย มันจะทำผ่านเหรอพี่ หนูไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วง พี่จัดการให้ยังไงก็ผ่าน เราสองคนเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย เมื่อก่อนน่ะ ฐานะก็ไม่ค่อยดี ลำบากแบบหนูเนี่ยแหละ มีแต่คนดูถูก แต่พอไปทำงานต่างประเทศ ได้ดิบได้ดีรวยขึ้นมานะไออีที่มันดูถูกเนี่ยโอ้ไม่กล้าพูดเลยแหละ จากปากดีนี่เงียบไปเลย นี่ไงนี่ไง พี่จะให้ดูที่เคยไปทำงานกับพี่อ่ะ ดูสิ แต่ละคนมีเงินเก็บเป็นล้านๆ ซื้อบ้านหรู รถหรู อุ้ยสบาย
แก้วหยิบมือถือมาให้เอดู ในนั้นเป็นรูปถ่ายของหญิงสาวกับบ้านหรูหราและรถราคาแพง
Wow.
ฮึม คอยดูเถอะ ไอ้พวกที่ดูถูกเรานะ ไอ้พวกคนพวกนั้นน่ะ ที่ชอบดูถูกคน จะไม่กล้ามาปากดีใส่เราอีกเลย ฮึม ตอนนี้นะขอให้พวกมันชูคอไปก็ชูคอไปเถอะ โถเอ้ย ลองเรารวยกลับมา มันจะต้องมองเราตั้งแต่หัวจดเท้า แล้วก็อิจฉาริษยาเรา ฮึม พวกแกทั้งหลายที่ดูถูกฉัน คอยดูเถอะนะ
อืม แต่ว่าตอนแรกอ่ะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะนะ ต้องจ่ายพวกค่าตั๋ว ค่าทำพาสปอร์ต รวมๆแล้วก็ประมาณสามหมื่นน่ะ
สามหมื่น โห หนูจะไปหาเงินจากที่ไหนเยอะขนาดนั้น พี่ก็รู้ว่าบ้านหนูจนจะตาย
เอางี้เอางี้ ถ้าเอ๋ไม่มีอ่ะ พี่จะให้ยืมก่อน เห็นว่าเราเป็นคนบ้านเดียวกันหรอกนะ เดี๋ยวมีแล้วเอ๋ค่อยคืนพี่ทีหลังก็ได้
จริงเหรอพี่ พี่ ขอบคุณมากๆเลย เอ๋จะคืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอน เอ๋กลับบ้านไปปรึกษาแม่ เมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด แม่ของเอ๋ก็ตกลง และเหตุผลสำคัญก็เพราะแก้วเป็นญาติของกำนัน เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือมาก ทั้งแม่และเอ๋เชื่อว่าถ้าได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น สองสัปดาห์ต่อมา หลังจากเครื่องบินลงจอด และผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ๋และหญิงสาวที่มีอายุไล่เลี่ยกันกับเธอ อีกประมาณเกือบสิบคน ก็พูดคุยทำความรู้จักกัน ทุกคนที่ถูกชักชวนมาทำงานนั้น ส่วนใหญ่อายุไม่เกิน สามสิบ ปี ไม่ได้เรียนมหาลัย และมีฐานะยากจน บางคนไม่มีโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำ พวกเธอต่างก็มีความฝันตรงกันว่า การมาทำงานที่นี่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น
เอาล่ะทุกคน ในเมื่อเราเข้ามาประเทศได้แล้ว พี่ก็ต้องขอเก็บพาสปอร์ตของทุกคนก่อนเลย เอามาเอามา
เออ ทำไมไม่ให้เก็บไว้กับตัวล่ะคะพี่แก้ว
พี่อ่ะจะเก็บพาสปอร์ตไว้เป็นหลักประกันไง ว่าพวกเธอทุกคนเนี่ยจะไม่แอบหนีไปจากร้าน ในขณะที่จ่ายหนี้พี่ยังไม่ครบ ถ้าจ่ายครบแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็คืนให้
เมื่อได้ฟังเหตุผล ทุกคนก็ยอมส่งพาสปอร์ตให้แต่โดยดี จากนั้นแก้วพาทุกคนไปที่อาคารแห่งหนึ่งย่านใจกลางเมืองที่สูงประมาณสามชั้น
ร้านของเราเป็นร้านอาหารที่บริการเฉพาะแขก วี ไอ พี ต่างชาตินะ คนพวกเนี้ยเขาจ่ายหนัก เปย์หนักมาก และต้องการการบริการชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องบริการให้เต็มที่ ลูกค้าเขาอยากจะได้อะไรก็จัดให้ลูกค้า เข้าใจไหม พยายามอย่าขัดใจนะ ส่วนเรื่องภาษาเนี่ยไม่ต้องกังวล ใช้ภาษากายไปเลย ค่อยๆฝึกภาษาอังกฤษไปละกัน ทุกคนมา มารับชุด แล้วก็ไปเปลี่ยนแล้วก็รอเรียกนะ
เมื่อสาวๆเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ก็มายืนรออย่างตื่นเต้น เอ๋เป็นคนแรกที่ถูกเรียกตัวไป
เอ๋ อะ เธออะขึ้นไปเสิร์ฟอาหารที่ชั้นสามนะ
ได้ค่ะพี่แก้ว ที่ชั้นสาม เอ๋เปิดประตูห้องไปพบกับชายวัยกลางคน ดูมีฐานะ แต่ท่าทางไม่น่าไว้ใจ เพราะในห้องนั้นดูเป็นห้องพักมากกว่าจะเป็นห้องอาหาร เอ๋รู้สึกใจคอไม่ดี แต่ด้วยความที่เชื่อใจแก้ว เลยไม่คิดอะไรมาก เมื่อเธอเดินเข้ามาในห้อง แขก วี ไอ พี คนนั้นก็ล็อกประตู
What's your name?
เออ my my name is เอ๋
How old are you?
twenty years old.
Wow, you so beautiful.
แขก วี ไอ พี คนนั้นก็เข้ามาจู่โจมโดยการกอดเอไว้แน่น ทั้งลวนลาม ระหว่างนั้นเธอก็ร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เป็นผลเลย อาอย่านะ Don't touch me อ้าใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย สุดท้าย เอไม่สามารถต้านแรงของผู้ชายได้ เธอจึงโดนข่มขืนในที่สุด เมื่อเธอออกจากห้องนั้นมาได้ เอรีบมาบอกแก้ว พี่พี่แก้วคะ พี่แก้ว ช่วยด้วยค่ะ พาหนูไปแจ้งความที ไอ้บ้านั่นมันข่มขืนเอ๋ค่ะ พี่แก้ว
โอ๊ย ช่างมันเถอะอันนี้เอาเงินไป แขกเขาให้ทิปเธอ
นี่พี่ หนูไม่ได้ขายตัวนะ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
โอ๊ย กูรำคาญละอีเอ๋ กูบอกให้ก็ได้ ที่นี่อ่ะมันคือซ่อง วี ไอ พี มึงมาทำงานที่นี่มึงจะมาเสิร์ฟอะไรหรอ ถ้าไม่ได้ขายตัวน่ะ
แต่มึงไม่ได้บอกกูแบบนี้นี่อีแก้ว นี่มึงหลอกกูมาขายตัว ไหนมึงบอกว่าร้านอาหารของผัวมึงไง
เอ้า ก็ช่วยไม่ได้ มึงอ่ะอยากโง่เชื่อกูเอง <laughs> ไม่เอาใช่ไหมเงินเนี่ย ถ้าไม่เอามึงจะไม่ได้สักบาทเลยนะ กูจะบอกไว้ก่อน
อีแก้ว มึงมันเลวยำจริงๆ มึงหลอกคนที่เขาจนๆไม่มีโอกาสทางสังคมมาขายตัว มึงทำกับคนด้วยกันได้ยังไง
คนแบบมึงอ่ะ ถ้าไม่ขายตัวก็อดตายอยู่ดี ก่อนจะตายก็ทำตัวให้มันเป็นประโยชน์หน่อยสิ
หืม อีแก้วมึงตายซะเถอะ เอเข้าไปบีบคอแก้ว จากนั้นคนของแก้วก็จับตัวเอไว้ แก้วกระชากหัวเอไปตบจนเธอสะบักสะบอมลุกไม่ขึ้น แล้วลากไปขังไว้ในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องโล่งๆ หน้าตาปิดล็อกแน่นหนา เอนอนร้องไห้ ในใจก็คิดว่า อีแก้ว อีสารเลว นางชั่ว ยำ กูจะไม่ปล่อยมึงไว้แน่ ฉันต้องไม่ตาย ฉันต้องออกจากนรกที่นี่ให้ได้สักวัน ฉันต้องไม่ตาย <laughs>
แม่ แม่จ๋า หนูคิดถึงแม่ หนูอยากกลับบ้าน
แต่การหลบหนีก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทางเข้าออกของที่นี่มีคนเฝ้าอยู่ตลอด ถึงหนีออกไปได้ เธอก็ไม่รู้จักใครที่นี่เลย ภาษาอังกฤษของเธอก็งูงูปลาปลา และถ้าโดนจับได้เธอคงจะไม่มีชีวิตรอด นับตั้งแต่วันนั้นมา ทุกวันก็เหมือนกับนรก เอและผู้หญิงคนอื่นๆ จะถูกบังคับให้ใช้ยาเสพติด เพื่อให้ทำงานแลกยา ต้องรับแขกหลายคนทุกๆวัน ใครไม่ยอมเชื่อฟังก็จะถูกทุบตี ขังในห้อง ไม่ให้กินข้าวกินน้ำ แขกบางรายก็ใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายพวกเธอจนมีรอยฟกช้ำ บางคนก็หายไปจากห้องโดยไม่ได้กลับมาอีก เอได้แต่คิดในใจว่า
หรือว่าที่นี่จะเป็นนรก บางทีถ้าฉันตายไปทุกอย่างก็คงจะจบ ไม่ต้องมาเจ็บปวดทรมานแบบนี้อีก <laughs>
ในขณะที่เอกำลังสิ้นหวัง ห้องพักของเธอก็ถูกเปิดออก และความช่วยเหลือก็มาถึงในที่สุด ไม่รู้ว่าใครแจ้งข่าวเรื่องร้านอาหารที่ทำผิดกฎหมายนี้ ตำรวจควบคุมตัวทุกคน และดำเนินคดีทางกฎหมาย พร้อมกับติดต่อสถานทูตไทย เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับเหยื่อที่ถูกล่อลวงมาขายบริการทางเพศ พวกเธอที่ถูกหลอกมา ต่างก็ได้รับความช่วยเหลือและถูกส่งตัวกลับประเทศในที่สุด ทันทีที่ถึงบ้านและเห็นหน้าแม่ เอก็ร้องไห้ออกมา สองแม่ลูกกอดกันร้องไห้
<laughs> แม่จ๋า <laughs> หนูคิดถึงแม่ เอ๋ แม่คิดว่าจะไม่ได้เจอเอ๋อีกแล้วลูก <laughs> เอ๋ก็นึกว่าจะต้องตายอยู่ที่นั่นแล้วเหมือนกัน ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก อะไรที่มันแย่ๆก็อย่าไปจดจำมัน เราสองคนแม่ลูกจะสู้ชีวิตไปด้วยกัน และไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของคนเลวมันอีก
หลายวันต่อมา หญิงสาวหลายคนไปเอาเรื่องกำนัน เนื่องจากหลานสาวของกำนันมาหลอกลวงพวกเธอ และทุกคนก็ได้รู้ความจริงว่า แก้วไม่ได้เป็นญาติห่างๆของกำนันตามที่กล่าวอ้าง กำนันไม่เคยมีญาติชื่อนี้ และไม่รู้จักกับแก้วด้วยซ้ำ แท้จริงแล้ว แก้วคือมิจฉาชีพที่หลอกลวงสาวอายุน้อยๆ การศึกษาไม่สูง และมีชีวิตที่ลำบากไปทำงานค้ากามให้กับพวกชาวต่างชาตินั่นเอง แก้ววาดฝันให้พวกเธอเข้าใจว่าจะได้งานสบายๆ มีเงินในต่างแดน ทั้งที่ความจริงแล้วก็คือพาพวกเธอลงสู่ขุมนรกทั้งเป็น